สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ อ้าวมื้อนี้ก็มาพ้อกันในสวนบักพริกอีกแล้วจ้า มื้อนี้เฮาเก็บไปน้อยๆแต่มื้อนี้เฮาสิเก็บหลายๆเด้อจ้ะ เก็บไปไว้ถ้าขายเนาะพี่น้อง พี่น้องนำบ้านกะเห็นไปขายผักกะ สั่งกันเข้ามาหลายค่ะ แต่ว่าเฮากะบ่ได้เอาพริกไปนำเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นเฮาฟ้าวจ้า
อุ้ย สิเก็บหยังแหน่
อ๋อไล่กล้วยแล้ว
สวัสดีครับ
มื้อนั้นก็เก็บแบบเร่งด่วนเนาะค่ะ ไปขายกะแป๊บเดียวก็หมดค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะ
เนียน
เดี๋ยวมีโอกาสจังสิได้ถ่ายคลิป
เนียน เลียนเครื่องบาน
ให้น้องแล่นไปบ่พอเครื่องบ้านซั่นดอก
ว้ายหยังมาอีกแล้ว
อุ้ยเบิ่งบักม่วงเฮากะดกบ่แพ้ต้นอยู่พุ่นคือกันเด้อนั่นแนมไปหลากสากอยู่
เดี๋ยว เขาหน่วยสิเฮ็ดน้ำพริกไปกิน
แม่นแต่เพิ่นบ่เป็นมันบ่ซักลงคือดอกบักม่วงป่าเนาะ
เนียน
อ่ะค่ะ มื้อนี้ก็สิเก็บพริกพาพี่น้องเก็บพริกเก็บพริกเก็บพริก
เก็บพริกบ่แสบบ่แสบมือเด้อครับพริกเพราะว่าเราบ่ได้
บอกจ้ากัน แต่มันเผ็ด
เนียน
แต่มันเราเรื่องเผ็ดน่ะเผ็ดอยู่
แต่ว่าเก็บ คันมียามีสารนี่สิแสบมือ
วันนี้เก็บบ่ไม่เป็นไรเลยอันนี้เอามื้อนี้เฮาสิเก็บเต็มกระสานี่ก่อนบ่ อัปเดตอัปเดตอัปเดต
กอกไปหน่อยบ่
อัปเดตป้าน้อยเฮา
กุ้งจ่อม
กุ้งจ่อมปลาจ่อมค่ะกอกแล้วละ
บ่ได้ทายมื้อวานยาก <laughs> กอกได้ถังหนึ่งบ่
แต่บ่ได้ถ่ายยาก มีพี่น้องมาเยี่ยมก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะค่ะกอกสองถังถังหนึ่งกุ้งถังหนึ่ง
เมียน ป้า
ปลา ปลานี่สิเป็นปลาร่วมกุ้งค่ะ กุ้งก็สิเป็นกุ้งล้วนเนาะ
เมียน
อ่ะ
ตัวงามๆ
เดี๋ยวสิพาไปอัปเดตช่วงท้ายๆแล้วก็มีอิหยังที่พอสิได้แน่นะตอนนี้เนาะค่ะ
ครับ โอ้อยากถ่ายคลิป
อ๋ออยากถ่ายคลิป
โอ้อยากถ่ายคลิปนะลูก
อ๋อสวัสดีครับก่อนลูก
โอ้สวัสดีครับ
เออเก่งมาก
เก็บอยากเก็บพริกไหม
โอ้ยเก็บไม่เป็นหรอก
โอ้ยเก็บเลยลูกแดงๆนั่นเก็บเป็นไหม
อย่าไปดึงนะ
เออนั่นแหละแดงๆโอ้ยอยากถ่ายคลิปว่าซั่น
โอ้พ่ออยากถ่ายคลิป
ลูกคอยว่า
อุ้ยลูกสันดึงบอกอย่างแหงเลย
โอ้ย ไหนดูสิโอ้เก่งจังเฮ้
<laughs> เก่งจัง
ย
โอ้ยพ่ออยากถ่ายคลิป โอ้โห
เออ
โอ้ยพี่น้องดังแดงจักหน่อยเด้อค่ะ
ระวัง
ตกบันได
ลงบันไดเลื่อน
<laughs> ตกบันได <laughs> ก้าวผิด
เอาเก็บลูกเก็บหน่วยแดงๆนั่น เออระวังต้นพริกหักด้วยนะ
มันเก็บอย่างนั้นไม่ได้นะลูก บอกลูกที่ลาว่าเก็บจะได้
เออดึงเลย
ถ้าเขาดึงอย่างนั้นนะมันจะขึ้นหอดต้นนะ <laughs> คือมันถือใจ
ว้าว นี่จับเลิกๆนะลูกนี่จับเลิกๆ
มันจะแสบได้ลูก
แล้วพี่จับเอง
เดี๋ยวพี่จับเองพาเอามือลูกจับสิ พ่อก็บ่รู้เรื่อง
นี่ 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 เอาจับลูกนี้ เดี๋ยวอย่าดึงอย่างนี้ จับตรงนี้ เออ โอ้
<laughs>
นั่นละอย่าไปจับตรงนี้มันขาด
ต้องทำเบาๆนะลูกอย่าไปดึงอย่างนั้นเดี๋ยวมันหักหมดงามัน
นี่ เอา
โอ้ยหน่อยๆก็อยากซอย
นี่ลูกใหญ่ๆนี่นี่
เนี่ย
นี่ลูกใหญ่นี่
ลูกเนี่ย
นี่ นี่จับตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
นี่ข้างล่างมันนี่ นี่ นี่ นี่
มีลูกกับมีลูกเว้าไทยพี่น้องเอ้ย
ไม่ นี่จับตรงนี้ ไม่
<laughs> ก็เป็นคนไทยเนาะก็เลยเว้าไทย
นี่ โอ้ย
ไหน
โอ้ยนั่นอย่าไปยองตาเด้อลูกเอ้ย
ฮะ นี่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 ตัวนี้
อันนี้เหรอ
ลงข้างล่างลงข้างล่าง เอา เออ
พอแล้วแหละเก็บแค่นั้นก็พอแล้วลูก
เดี๋ยวมันแสบ
มื้อนี้ก็สิเก็บบักเขือเนาะค่ะแล้วก็สิโอ้ <laughs> เก็บบักเขือ
นี่อะไรเนี่ย
เก็บบักพริกอยู่ก็สิแล่นไปเก็บบักเขือละ
อ๋อนี่อะไรเนี่ย
เก็บพริกเก็บอันนี้เนาะค่ะ
โอ้ใบมัน
ไม่
ไว้อันใดที่มันเก็บได้ซ่าเฮาสิเก็บไว้ก่อนยามมื้อแลงเนาะค่ะเพราะว่าต้องเฮ็ดจังซี่กะซั้นเฮาไปเก็บตอนเช้าเทื่อเดียวแล้วบ่แล้วง่ายค่ะพี่น้อง
โอ้ยบ่ไหวเพราะว่าพักเพิ่งโค่นกะหลาย
แต่ว่าบรอกโคลีตอนนี้ก็เหลือบ่หลายปานใดเนาะ
แม่นเหลือเด็ดตัดอีกสองเทื่อ
ได้ตัดอีกเทื่อหนึ่งสองเทื่อก็เบิดแล้วล่ะค่ะ
คือสิหมด แม่น ว่านั้นหน่อย
อันนี้ก็ว่าจงไว้ให้
เยี่ยม
ผู้มาเยี่ยมเยียน เนาะ
บ่มาพอเทื่อ
บ่มาพอเทื่อ แต่สิหมดนี่จากล่ะ
ได้ฟังแล้วได้ยินแล้วก็มาเด้อ
เอานี่ก็เป็น พริกของเราเนาะจ้ะพี่น้องพริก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 นี่แต่งามๆดกๆกูน ก็เริ่มสุกไปหนาละค่ะ
นี่นะ
เอาก็สิเก็บไป จำหน่าย
เนี่ยอย่าดึงตัวน้อยดิ
หมอนั่นก็ให้แต่กำลังใจ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวพ่อเก็บเอง
ต่อไปสวัสดีครับก่อน
เดี๋ยวพ่อเก็บเอง
ไปสวัสดีครับเบิ่งไป
นะ
เออ
พูด
ว้าวเอาเอาเอาเป็นหยังล่ะล่ะ
เฮ้ย อยากถ่ายคลิปว่าสั้นพูดเอาไว้นู้น
พอแล้วอย่าเก็บลูกเล็กมานี่แม่จะเก็บให้เอง ถือตะกร้าขึ้นมา
พ่อ
เอาเอา นี่
พ่อได้ด้วยแล้ว
โอ้ได้หน่วยแล้ว
เดี๋ยวพี่เก็บ
เดี๋ยวพี่เก็บโอ้ยพี่
พี่
โอ้ยพี่เดี๋ยวพี่เก็บ
พี่จะเก็บลูกไหนล่ะ
พี่หมูเด้งอย่านะอย่าดึงมาง่ายเอ้ย
เอาดึง เอาลูกใหญ่ๆ
ต้นหน่อยๆโดกคักดกแหน่ด้วยจ้ะพี่น้อง เก็บพริกนี่เก็บบ่แล้วง่าย
เด็ดหมดต้นเลย
ดู ได้ไหม
หน่อยๆก็อยาก เก็บน้ำพอ
พ่ออยากถ่ายคลิปอยู่วะ
ออกไปออกไปออกไป
โอ้ยดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย พามาเก็บบักพริกเก็บสีละค่ะ เก็บพริกแน่เก็บผักแน่มีหยังกะทายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ
แตงโมแหมหน่วยดกดก
แตงโมหน่วยหลาย
ย่างมาแต่ทางฝุ่นจังโหว่ามันดก
จังหัวมีบักแตงนะ
เออแม่น แนบจากทางผีไปบ่เห็น
เดี๋ยวเราสิต้องไปหาของมากางใหม่ เขายึดเสือกวาวเขา
เสือกวาวเข้ามาคืน
แม่เฒ่าเอาเสือกวาวเขามากางเขามาเอากูเอาคืน โอ้ย
ปลูกกับบักพริกต้อง มืออย่าเล็บแดงเด้อพี่น้อง
โอ้ย
เล็บอย่าแดง
เล็บแดงเขาก็เฮ็ดได้คันเขามัน
แม่นบ่ เล็บแดงนี่พริกบ่ดก <laughs> ต้องเอาไปหยุกขี้ต้ม
อันนี้ก็น่าเกลียดแห้งโพดดอก
ให้มันออกหลอกนี่นี่นี่จักซี่นี่พี่น้องเห็นบ่
เป็นตาย้านแห้งน่ะตกสะเก็ดพร้อม ว่ามันใกล้สิลอกคราบแล้วตินี่โอ้ย
หน่วยเป็นลืมๆอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังสุกรอบแรกครับ
หน่วยหลาย
ปีนี้ถือว่าได้ รอยะไอ้รอแมงเร็วแน่
ยาหล่อแมง เฮ็ดเร็ว
แม่นหน่วยก็เลยบ่เน่าหลาย อย่างเน่ากะบ่ถึงโลอะ
แม่นจ้ะบ่ได้เก็บออกหลายแล้วก็พริกกะแนวก็สิดีนำแน่แหละหน่วยใหญ่หน่วยอันนี้บ่ค่อยเน่า
แม่น ปีกายที่ ปีกายนี่โอ้ยเป็นตา <laughs> หน่วยเน่า
เราได้เก็บทันนะ
แต่ว่าดก พุ่มใหญ่น่ะ
จ้ะ เริ่มสุกเลยเราก็หล่อขนาดว่าหล่อสาแน่อยู่เดะนี่ ก็ยัง บ่เสียปานใด
นี่นะครับปูน ข้างล่างรอบต่อไปกับข้าวโพดเด้อพี่น้อง ข้าวโพดกับผัก กับหอมกระเทียมครับ
หลายอย่างอยู่
หลายอย่างเอาปะปนกันไปครับพี่น้องปูนแม่เฒ่าเพิ่นก็ ปล
คนปลูกกระเทียมู
กกระเทียมว่าทันเหลียวอยู่พู้น
ปลูกรูปรอบโอ๊ย
ปลูกไปเรื่อยๆครับพี่น้องว่างต้นใด
ปลูกรอบใหม่ก็มีอัน
แม่น
ปลูกอันสิกู้ก็มี
แม่น
กระเทียมอยู่ราวๆเดือนหน้าพุ่นล่ะพี่น้องจั่งสิสั่งได้สั่งไว้ก็ได้
สั่งไว้เลยครับก็ดี
แม่นจ้ะ สั่งไว้ก็ได้แต่ว่า
กระเทียมหัวใหญ่ครับรอบนี้
เดือนหน้านู่นแหละถึงจะได้
คือสิหัวใหญ่
หัวใหญ่หัวงามอยู่ ก็ไปโกยเบิ่งแล้วเนาะมันก็หัวใหญ่แฮงเด้ ขนาดยังบ่ทันได้เต็มที่ งามงามงาม
โอ้บักม่วง เฮากระดกคือกันครับพี่น้องเมืองดอก
ปีนี้มีแต่แนวดกๆเนาะ
เมียน
เว้าแล้วก็ได้ผลคือสิดีสิบ่ได้เก็บเห็ดคัก
พริกกระดกพริกกระงามอุดมสมบูรณ์เนาะ
แม่น อัน เป็นตาได้เก็บเห็ดหลายอยู่นะคิดว่า
<laughs> อีกบ่จักเดือนอีกประมาณ3 เดือนก็ได้เก็บละ
3 เดือน
พี่น้องเอารอลุ้นว่าเฮ็ดปีนี้ นี่ สิหลาย ส่ำใดเนาะครับ FC ท่านใดหอยก็อย่าเผาเด้อครับ <laughs> หากบไปนำหาหอยไปนำ
แม่นจ้ะ
<laughs> หาหอยไปพอก โอ้ยหากบไปพอกหอยเอาหอยหาหอยไปพอกกบเคี้ยกบครับพี่น้องเอา ปะ <laughs> วันสุดท้ายหมานสองเด้ง <laughs> ตลอด
แม่นจ้ะ
มีแต่หอยจูบหอยใหญ่
แม่น
อุ้ย
พ่อหอยหน่วยใหญ่
แต่หอยเซอรี่ก็มีอยู่เด้อพี่น้องกัน ท่านใดเพิ่นสิอยากได้
งามงาม โฟกัสดิ
หอยเซอรี่ มันบังหน้าเธออะ
ก็ให้มันบังหน้าดิจะเอาบักพริกไม่ได้เอาหน้าคน
เหรอ หรือ
<laughs> เอาก็ได้เนี่ยเอาก็ได้ <laughs> สร้างเว้ย
หอยเซอรี่เขาก็มีพ่อได้ แบ่งพี่น้องกินอยู่
หลายอยู่ค่ะ
หอยเซอรี่เข้าไง
เนียนผู้ใดอยากได้ก็สั่งมาเด้อพร้อมส่ง โลละ7 บาท60 บาท เอาไปแก้วเอง
แม่น ค่าส่งก็ออกเองเด้อพี่น้อง
บอกให้เขาบ่ไหว
เอาเดี๋ยว
หากับพ่อแหง
เราสุวิทย์ไปเอางัวก็เด้อพี่น้องมานี่ ค่ำละงัวห้องแล้ว
เก็บเต็มกะกาละละกะพอก่อน หอมปากหอมคอ
ไปพี่น้องไปเฮือนเอา <laughs> นี่พี่ของเฮาครับ
อันนี้แม่ กลับนะ
เอา ไปเลยตีนั่น
ไปว่าเดี๋ยวไปอันนี้อัปเดตอยู่เฮือนต่อ
ไปครับพี่น้องนี่วันนี้เฮาได้
ซื้อมาเด้อ เอาลูก
ตาหนึ่งก็เข่งหนึ่งครับนี่ เก็บบ่ทันเหมิดเด้อครับพี่น้อง คำก่อน ไปเฮือนหาเห็ดกินเห็ดยาครับ ไป เอามาหอนเฮือนละเด้อพี่น้องมึง ปีกของเฮาได้กระด้งบักใหญ่เลย นี่ ตัวนี้เป็นกุ้งจ่อมครับพี่น้อง
งานพักบังบัง
กุ้งจ่อม ตัวนี้ก็เป็นปลา
กุ้งจ่อมปลาจ่อมก็มีละเด้อค่ะอันนี้รอบใหม่เนาะใหม่ล่าสุด
หอม แมน
เพิ่งออก
นี่มัดบ่ทันแล้วเด้อพี่น้อง
ขอดหมู่บ้านอันนี้ก็คือหอมที่กูทะแหลกเนาะค่ะเอาบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมันแต่ว่ามันสิบ่ใหญ่ซ้ำอันที่เฮาถ่ายคลิปมื้อนั้นเนาะ
แมน แมน
ก็สิอยู่ขนาดกลางๆนี่แหละค่ะ
หน่อยหน่อยก็นั่นนิดนึง
กลางถึงใหญ่แม่นหลุดออกจากนั้นหน่อยนึงแต่มาเบิ่งไกลๆนี่
แมน
ใหญ่หรือหน่อย
คันว่านี่ก็ผมก็ว่าใหญ่แล้วครับนี่ใหญ่ครับนี่
ก็ใหญ่แน่อยู่แต่พอกินพออยากละค่ะเพราะว่าหอมบ้านเฮาเนาะ
แมน
หอมปลอดสารพิษค่ะพี่น้องสนใจอันนี้ก็เอาได้เลย สามารถส่งได้เลยเนาะค่ะก็คือ ของเฮาที่เฮาสินำเสนอในมื้อนี้เนาะค่ะอันใดที่พี่น้องถามหา แต่อันนี้เราจะเก็บไปขายในหมู่บ้านเนาะ
แม่น บักกับบักเขือ
ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เพราะว่าเฮาสิเก็บบักเขือเก็บผัก
บรอกโคลี
ของเฮา
แม่นคะน้า
ต่างๆแหละค่ะที่พี่น้องเห็น แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็มาอัปเดต อาหารของเฮาพี่น้องบางท่านบางคนก็ถามหาอยู่เนาะตัวนี้ก็รอบใหม่ก็มาแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเองกับมือนี่แหละค่ะ
แม่นโลโก้บ่ทันได้ติดเด้อพี่น้อง
โลโก้บ่ทันได้ติด
<laughs>
อันนี้ก็หอมนี่กับ หอมปลูกเองนะคะปลอดสารใส่ปุ๋ยคอก บ้านเฮาก็คือ
แม่นปุ๋ยคอกหมู
เขาว่าใส่ขี้หมูหัวใหญ่
แม่นขี้หมูหมัก
ใส่ขี้งัวงามใบ ใส่ขี้ไก่ หน่วยดกมันจะว่าจะได้นี่แหละ ก็เห็นเขาว่าเขาบอกให้พัง
โอ้ สุภาษิต
เอา
<laughs>
นี่แหละใส่ขี้ไก่หน่วยดกนี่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 ปุ๋ยอันไหนอันนี้บอกพริกนี่เราใช้มูลไก่นี่พริกนี่มูลไก่อันนี้นี่มูลหมู
แม่นนี่พริกเด้อ รองพื้น
มูลงัวบ่ทันเห็น
อันนี้มูลชี
อันนี้มาจากน้ำ <laughs> อ่ะ
<laughs> ครับ
พี่น้องก็อัปเดตซ้ำนี่แหล้วเนาะค่ะผู้ใดสนใจอันใดก็ทักสาวกรรณิกาเขามาได้เนาะค่ะสนใจก็ทักเข้ามาเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ก่อนเขาคลิปเนาะจ้ะลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทักมาสอบถามได้เด้อค่ะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยเด้อจ้ะ เนาะ
แม่นครับ
ID ไลน์ทักไลน์มา
ไปครับ เดี๋ยวรอลุ้นกระเทียมแต่ว่ากระเทียม
แม่ กระเทียมหัวใหญ่อีหลี
หัวใหญ่ครับ
รอลุ้นเดือนหน้า
หัวใหญ่กีบหน่อย
แม่นค่ะหัวใหญ่กีบหน่อยกระเทียมบาทบ่แม่นกระเทียมใหญ่เด้
แม่น
กระเทียมบ้าน กีบจะเล็กแต่ว่าก็โอ้กินได้เป็นปีเลยเฮาเอามาปลูกได้อีก
นี่เอาไปปลูก
<laughs> กระเทียมน่ะอยู่ได้ด้น หอมเนี่ยเขาสิปลูกสองเทื่อแต่กระเทียมปลูกได้ปีละเทื่อ
แม่น
ค่ะไป
นะครับฝาก
ลาไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่ อุดหนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอมาค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งจากใจ ไปละค่ะไปอีดีแล้วบัดนี้
พี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับพี่น้องบ่ฝากหยังหลาย ฝากพี่น้องเมืองแย่งลูกหลานคือเก่าแล้วครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ